เปิดตัวแล้ว SNAPDRAGON 888 ชิปตัวท็อปรุ่นล่าสุด อัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้ง GPU AI และโมเด็ม 5G เปิดตัวแล้ว SNAPDRAGON 888 ชิปตัวท็อปรุ่นล่าสุด อัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้ง GPU AI และโมเด็ม 5G ล่าสุดทาง Qualcomm ได้เปิดตัวชิปเซ็ตรุ่นใหม่ อย่าง SNAPDRAGON 888 โดยเป็นชิปเซ็ตระดับเรือธง ซึ่งเตรียมใช้งานกับแบรนด์สมาร์ทโฟนชั้นนำอย่าง ASUS Black Shark Lenovo LG Meizu Motorola Nubia Realme OnePlus Oppo Sharp Sony Vivo Xiaomi และ ZTE ด้วยครับ โดยชิปเซ็ตรุ่นนี้ใช้ GPU Adreno ตัวใหม่ที่รองรับ frame rate ได้สูงสุด 144 frame per sec ซึ่งเป็นการอัปเกรดที่สำคัญของชิปเซ็ต GPU ค่าย Qualcomm เลยทีเดียวครับ ส่วนด้านรายละเอียดยังไม่เปิดเผยในตอนนี้นะครับ แต่ทางด้านหน่วยประมวลผลภาพ Spectra ISP เร็วกว่ารุ่นก่อนถึง 35% หรือเท่ากับว่าสามารถรวบรวมข้อมูลภาพได้ที่ 2.7 กิกะพิกเซลต่อวินาที ซึ่งเท่ากับภาพความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ประมาณ 120 ภาพครับ ซึ่งจะเสริมประสิทธิภาพสำหรับระบบคำนวณภาพถ่ายครับ ด้านฮาร์ดแวร์นั้น Machine Learning ที่ถูกอัปเกรดนั้นในชิปรุ่นนี้ Qualcomm มีการปรับโครงสร้างโปรเซสเซอร์ Hexagon ใหม่ทำให้มีสมรรถภาพประมวลผล 26 TOPS เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ SNAPDRAGON 865 ที่มี 15 TOPS ขณะที่ชิป M1 ของ Apple มี 11 TOPS ครับโดยชิปรุ่น SNAPDRAGON 888 นี้มีโมเด็ม Snapdragon X60 5G เวอร์ชันที่ 3 ของทาง Qualcomm ที่รองรับ Sub 6 และ mmWave 5G ในทุกย่านความถี่หลักที่ใช้งานทั่วโลกเลยครับ ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายรองรับทั้ง Wi-Fi 6E และ Bluetooth 5.2 ครับ โดยนายลีจุนที่เป็น CEO ของ Xiaomi เผยว่า ผมมีความยินดีที่Mi 11 สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ของเราจะเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนกลุ่มแรกที่ได้ใช้ชิปเซ็ต SNAPDRAGON 888 นี้ด้วยครับ